สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบห้า
หนูว่าสิบหกอ่ะ
สิงหาคม ฮะ
สิบหกแหละ
อ๋อ สิบหกเหรอ โอเค สิบหกก็สิบหก นี้ก็นะครับ ครบทีมครับผม สาม พ่อแม่ลูก เราจะไปหาอะไรกินที่โพธาราม
เมย์จะไปกินชานมไข่มุก
เมย์จะไปกินชานมไข่มุก
แม่มองไม่เห็นเลยเนี่ย
โอเค ส่วนแม่ล่ะ แม่กินอะไร แม่แบบอยากกินไข่ลวกกินชา โอเค ลุย พักกินน้ำของเรา เด็กมานี่มีเงื่อนไขนะ ขอกินชานมไข่มุก โอเค กินน้ำก่อน
ทำยังไงอะพ่อ
อืม
ที่เราอยู่ดีๆเราเป็นเพื่อนกันจบ
ตอนนี้ได้ของเล่นแล้วครับ สแตนเลสอย่างดีครับพี่น้อง ที่โพธาราม
ไม่เลย
อืมอืม โอเค อ้าวไปทางไหนไปทางไหน ทางนี้ถึงเป้าหมายแล้วไปตลาดโพรามไป ไปแม่ไปเดินไปหาแม่ก่อนเดี๋ยวพ่อสั่งให้
ชานมนะ
โอเคชานมไข่มุก เด็กจะกินชานมไข่มุก เดิมครับพี่น้อง ร้านเจ๊ เจ๋งเจ๋ง โพรามครับ คนแนะนำมากินมาถึงกินตลอดที่นี่ ที่แรกไปตรงนู้นคนแน่น โอเค เด็กได้ ได้ชา ยังว่าได้ชานน นี่เด็กบอกอร่อยมากอ่ะ นี่แย่งเด็กกินทุกวันน่ะนะ <laughs> เด็กบอกท่าทางไม่อยากจะให้มา ในทำท่าอร่อยหน่อย
อร่อยตรงไหน ธรรมดา
เด็กไม่เคยกินไง อะไรก็อร่อยเราก็ได้ของกันครบแล้วนะครับ มาโพธารามก็ต้องเดินตลาด
เจ้านี้ไหม
เช้าโพธารามนี่ครับ
ไม่เคยมาแล้ว
รู้แล้ว ตลาดเช้าโพธารามครับเราก็ต้องมานี่ครับ อ่า จ้า แข็งแรงเยอะๆด้วย
สามหนึ่งเก้า
อ่า ทะเลจ้า
ข้าวเหนียวไหมคะ ข้าวเหนียว
เราก็มาหาเครื่องส้มตำกันอยู่นะครับ เช้าวันนี้ที่โพธารามครับผมกะเพราไข่ดาวหนึ่งจานสำหรับเราสามคน เอ่อ
ไม่หิว
สามคนครับผมเรา อ่ะ จานเดียวสามคนครับเพราะว่า เดี๋ยวต้องปั่นจักรยานต่อเดี๋ยวจุก ไปได้ตั้งแต่เช้าจนเย็นครับ เมื่อวานนี้ก็บอกว่าจะมาตื่นเช้ามาวอจะไม่มาเผลอแป๊บเดียวมันก็มาด้วยกัน ตอนแรกบอกว่าจะไม่กินข้าวเผลอแป๊บเดียวพอมันได้ชิมผัดกะเพรามันก็กินบอกคราวนี้อร่อยอ่ะ กินคนเดียวหมดเลยอ่ะ อร่อยวะ
ไม่รู้จะหมดหรือเปล่า
มาดูแม่แววรอหมูปิ้งครับผม หมูปิ้งครับหมูปิ้ง
เปอร์คน
อ๋อต้องรอคิวใช่ไหม ว้าวยอด หมูปิ้งครับตลาดโพรามครับผม โอเคมาลิดไม้ เต็มเลย เออ ต้นจันยังไม่มีลูกว่ะโอ้เริ่มหล่น ไม่มี อะไร เออ โอ้ไก่เยอะไก่เยอะ ไก่เยอะไปเม เมดูความมือไอ้แวว ต้นเนี่ยนะที่รั้ว นี่ไงยาวเลยเห็นไหม แดดมาแล้ว บ่ายนี้เหมือนฝนจะตกแน่เลย นั่น
แรก เยอะอะไรเยอะ เป็นหาย
ตอนนี้ก็ แวะพักกินน้ำกันวัดม่วงครับ
เฮ้ย
อะไรของมันวะห้อยยาห้อยยาเนี่ย โน่นโน่นโน่น ไม่ต้องไปถึงค่ายบางกุ้งครับ ต้นโพ ลัด สถูปเจดีย์ นี่วัดม่วงครับ สถูปโดน รัดด้วยต้นโพใหญ่
เอ้าออกลูกตรงนี้เหรอ
อืม
เออว่ะ
มันจะมีอยู่สองพันที่หนึ่งชอบเลี้ยงไว้เข้าบ้านเข้าบ้านอย่างเดียวเลยนะ
อ่า อืม
ก็คือนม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  ถึงบ้านแล้วนะคะท่านผู้ชมต่อบินดักค่ะแล้วถึงบ้านเลยนะ ค่ะ
อมตะหอยา
นี่เราจะตั้งชื่อหมาว่าอบตแล้วก็ชื่อว่าห้องยานะคะแค่นี้ละค่ะบ๊ายบายค่ะ